สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่สดุดีบทที่ สิบหก สดุดีบทที่ สิบหก มีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ เป็นเพลงแสดงความไว้วางใจต่อพระเจ้า เนื่องจากพระองค์ทรงช่วยชีวิตผู้ที่ได้อธิษฐานต่อพระองค์ ดูได้จากข้อที่ สิบ ผู้ที่ได้อธิษฐานต่อพระเจ้านั้นได้เชื่อว่าฤทธานุภาพของพระองค์ และการที่ผู้ที่อธิษฐานนั้นได้เลือกพระองค์เป็นพระเจ้าของตนนั้น พระองค์ทรงพอพระทัย และพระองค์จะทรงช่วยกู้เขา และพิพากษาแก่ผู้ที่ไปนมัสการพระอื่น ดูได้จากข้อที่สาม ข้อที่สี่ และในบทนี้เองนะครับ ผู้ที่อธิษฐานสรรเสริญพระเจ้า ได้มอบชีวิตให้กับพระองค์ ได้ทรงนำตลอดมา และการสรรเสริญพระองค์นี้ก็ได้นำไปสู่ชัยชนะแห่งความตาย ในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบหก นี้นะครับ เหล่าอัครทูตก็ได้นำสดุดีบทนี้ไปเป็นพยานอ้างอิงถึงความสำเร็จในชีวิตของพระเยซู อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่สอง ข้อ ยี่สิบห้า จนถึงข้อที่ ยี่สิบแปด และบทที่ สิบสาม ข้อที่ สามสิบห้า จนถึงข้อที่ สามสิบแปด ตอนนี้เราก็จะมาดูด้วยกันเลยนะครับ ในสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่หนึ่ง เริ่มต้น ในตัวสีดำๆก็บอกว่าเป็นบทเพลงบทหนึ่งของกษัตริย์ดาวิด ในข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพิทักษ์ข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ผู้ที่อธิษฐานกำลังจะบอกว่า เมื่อข้าพระองค์ได้ไว้วางใจ ได้ลี้ภัยมาอยู่ในพระองค์ ก็ขอพระองค์ช่วยพิทักษ์รักษาไว้ด้วย อุปนิสัยของกษัตริย์ดาวิดเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือใช้คำพูดง่ายๆก็คือ เอะอะอะไรก็วิ่งเข้าหาพระเจ้า จนเขาเป็นบุรุษผู้หนึ่งที่พระเจ้ารักมาก เพราะว่าเป็นผู้ที่ อะไรนิดอะไรหน่อยก็วิ่งเข้าหาพระเจ้า ทั้งที่ตัวเองรู้ว่าจะรบชนะอยู่แล้ว แต่ก็ยังทูลถามต่อพระเจ้า นี่คือลักษณะของผู้ที่ ลี้ภัยอยู่ในพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนอ่อนแอ หรือเป็นคนที่ไม่มีสติปัญญานะครับ แต่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไว้วางใจและ ให้น้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นใหญ่ในชีวิต เหมือนกับเป็นการอ่อนน้อมยอมจำนนต่อพระเจ้า เพราะรู้ว่าพระองค์เป็น ผู้ที่เป็นผู้พิทักษ์ชีวิตของเขา เป็นผู้ที่ กระทำให้เป็นไปได้ทุกอย่าง เหมือนกับอีกคำพูดหนึ่งที่บอกว่า รำลึกถึงพระคุณความดีของพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากพระองค์ จึงทำให้เขาบอกว่า ข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เป็นการบ่งบอกถึงชีวิตที่ มีประสบการณ์กับพระเจ้ามาก ชีวิตของดาวิด ต้องเผชิญการลี้ภัยหลายเรื่อง เรื่องแรกก็คือ การที่ ถูกพ่อตาคือซาอูลไล่ฆ่า ดาวิดก็ลี้ภัยไปอยู่ในป่า บางครั้งก็ลี้ภัยไปอยู่ในดินแดนของศัตรูคือชาวฟิลิสเตีย ขณะที่กลับมาเป็นกษัตริย์ ก็ลี้ภัยอีกเพราะว่าลูกชายคิดก่อการกบฏ ทำรัฐประหาร ดาวิดก็ลี้ภัยออกจากเมืองไป แต่ทุกครั้งดาวิดก็สามารถชนะและกลับมาเป็นกษัตริย์เหมือนเดิมได้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษา ในชีวิตของเราก็เช่นกันนะครับ บางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าต้องลี้ภัย ต้องวิ่งหนี ต้องหลบ แต่การหนีไม่ใช่เป็นการสิ้นสุด การหนีไม่ใช่เป็นการพ่ายแพ้ การหนีไม่ได้บอกคำว่าเป็นการจบสิ้นแล้ว แต่การหนีเป็นการที่ได้ หลบไปอยู่กับพระเจ้า ไปลี้ภัยในพระองค์ เพื่อจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นอย่าอายที่จะต้องลี้ภัยนะครับ ข้อที่สอง ข้าพเจ้าทูลพระเจ้าว่า พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของ ข้าพระองค์ ดาวิดประกาศยืนยัน กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่า ถึงอย่างไรพระองค์ก็เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า หรืออีกคำหนึ่งใช้คำว่าจอมเจ้านาย ผู้ที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ ในชีวิตจิตวิญญาณร่างกายของ กษัตริย์ดาวิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็หมายความว่าดาวิดยอมที่จะกระทำตามเชื่อฟังโดยไม่มีเงื่อนไข และหลังจากนั้นนะครับ ในข้อ ที่สองท่อนที่สองบอกว่า นอกจากเหนือพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีดีเลย คำว่าข้าพระองค์ไม่มีดีเลยนั้นในภาษาฮิบรูนะครับ มีความหมายในทำนองที่บอกว่า สิ่งที่ดีที่ข้าพระองค์มีล้วนมาจากพระองค์ และนอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์จะหาสิ่งที่ดีไม่ได้อีกแล้ว ก็เปรียบเสมือนชีวิตของเราทุกวันนี้ สิ่งที่ดี ทั้งสิ้นล้วนแต่มาจากพระเจ้า ที่เรามีดีเราได้ดีก็เพราะว่าพระเจ้าทรงดีต่อเรา แต่ถ้าไม่มีพระเจ้าเราจะไม่มีดีอย่างนี้เราจะไม่ได้ดีอย่างนี้และเราไม่สามารถที่จะเดินไปกับพระองค์แบบนี้ได้ ด้วยนี้เองความดีของเรานั้น ที่มีอยู่ มาจาก คุณความดีของพระเจ้าที่กระทำและให้ต่อเรานี่คือความดี ในชีวิตของเรานั้นไม่สามารถ เอ่ยอ้างได้ว่าเราเป็นผู้ที่ มีความดีอยู่ในตัวเพราะว่าความดีของมนุษย์นั้น ก็เป็นเปรียบเสมือนกับ ผ้าขี้ริ้วอยู่นะครับ และ ความดีของพระเจ้าเท่านั้นที่เราจะอวดอ้างขึ้นมาได้ ในตอนนี้ ผู้ที่อธิษฐาน กำลังจะบอกพระเจ้าว่า ด้วยความดีของเขาเองนั้นไม่สามารถที่จะ ช่วยตัวเองได้และไม่ดีพอที่จะปกป้องตัวเองได้ แต่เนื่องจาก ความดี ของพระเจ้าเท่านั้นความชอบธรรมของพระเจ้าเท่านั้นที่เราทั้งหลายสามารถ ขอที่จะ พึ่งได้ ด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงอยากจะหนุนใจว่า เราเข้ามาหาพระเจ้า เราไม่ได้เข้ามา ด้วยความดีของเราเอง แต่เราเข้ามาด้วยความดีของพระเจ้า พึ่งในพระคุณและความดีของพระเจ้า ในข้อที่สาม วิสุทธิชนในแผ่นดินเป็นผู้ประเสริฐ เป็นพวกที่ข้าพระองค์ปิติยินดี คำว่าวิสุทธิชนในตอนนี้นะครับคือผู้บริสุทธิ์ เหล่าบรรดาผู้ที่ เป็นชนชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้าเหมือนพวกเราเป็นคริสเตียนใช่ไหมครับก็จะเรียกว่า ธรรมิกชน หรือคริสตชน คือผู้ที่ เป็นผู้ที่ ชอบธรรมของพระเจ้า หรืออีกมุมหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ ดำเนินชีวิตที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ด้วยนี้เอง ผู้ที่ดำเนินชีวิตสัตย์ซื่อในพระเจ้าชอบธรรมในพระเจ้า พวกเขาก็จะปิติยินดี ในความดีของพระเจ้าด้วย ก็เหมือนกับ เราซึ่งเป็น ลูกของพระเจ้า เราก็ปิติยินดีในพระบิดาของเรา เราเป็นประชากรของพระเจ้าเราก็ปิติยินดีในกษัตริย์ของเรา ให้เราทั้งหลายได้ปิติยินดีในความประเสริฐ ของพระเจ้านะครับ ข้อที่สี่แต่บรรดาผู้ที่เลือกพระองค์อื่น ความทุกโศกของเขาก็ทวีขึ้น ในตอนนี้กำลังจะบอกว่า คนอิสราเอลบางคนนี่ไปนมัสการพระอื่น เมื่อนมัสการพระอื่นแล้ว แทนที่เขาจะมีความสุขเขากลับ มีความทุกโศกทวีขึ้น อาจจะมีสองเหตุผลนะครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือ เมื่อไปนมัสการพระอื่น ก็จะอยู่ภายใต้กฎ แห่งจิตวิญญาณแห่งพระนั้น เหตุผลที่สอง การนมัสการพระอื่นในสมัยนั้นนะครับก็จะต้องมีการทรมานร่างกายตัวเอง นั่นแหละเขาจะต้องทุกโศก ทวีขึ้น ถ้าหากว่าเขาเลือกไปนมัสการพระอื่น ในชีวิตคริสเตียนก็เช่นเดียวกัน พระอื่นในชีวิตคริสเตียนของเราอาจจะไม่ใช่เป็นรูปเคารพพระอื่นก็คือ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีคุณค่า ดึงเวลา ทำให้เราห่างจากพระเจ้า ทำให้เราที่จะ ไม่ได้ใกล้ชิดพระเจ้า นั่นคือรูปเคารพหรือพระอื่น เราต้องระวังให้ดีนะครับบางครั้ง เราไปมีพระอื่นเช่น การมี แฟน ที่ไม่ใช่คริสเตียน จิตวิญญาณของท่านชีวิตของท่าน โดนดูดพลังภายในที่เข้มแข็งไปเลยนะครับ และท่านจะต้องดำเนินชีวิต ด้วยการกระทำบางอย่างที่ฝืนที่จะต้องทำ พระอื่น ในข้อที่สี่ยังพูดต่อไปว่า ข้าพเจ้าจะไม่เทเลือดออกบูชา เหมือนกับเขาเหล่านั้น ริมฝีปากของข้าพเจ้า จะไม่ออกชื่อพระเหล่านั้น คือผู้เขียนสดุดีในตอนนี้ตอนแรกก็บอกถึง ชนชาติอิสราเอลที่ไป นมัสการพระอื่น แต่อีกมุมหนึ่งก็พูดถึงตัวเอง ที่บอกว่าข้าพเจ้าจะไม่เทเลือดออกบูชาเหมือนเขาเหล่านั้น คือ การเทเลือดออกบูชานี่ เป็นพิธีกรรมของ ศาสนาอื่น ที่ทำพิธีการในการไหว้รูปเคารพ ยกตัวอย่างนะครับในพระคัมภีร์เดิมก็มี หลายตอนที่บอกไว้ว่า ศาสนาอื่นนั้น บางตอนก็มีที่ ในวิหารของศาสนาอื่นมีหญิงโสเภณีประจำด้วย หรือบางตอนที่คือไม่ให้ ดื่มนมแพะพร้อมกับเลือดของมันเป็นพิธีกรรมของศาสนาต่างชาติในตอนนั้น ผู้เขียนสดุดีกำลังจะบอกว่า ผู้ที่เลือกพระอื่น ต้องทุกโศก เพราะในพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้ แต่ว่า ผู้ที่เลือกพระเจ้านั้น ปากของเขาจะ สรรเสริญพระเจ้า และจะไม่เอ่ยชื่อถึงพระเหล่านั้นก็คือไม่ให้เกียรติ ไม่ให้ความสำคัญแก่พระเหล่านั้น ก็เหมือนกับชีวิตของเรานะครับบางครั้ง บางอย่างไม่ควรจะพูดด้วยซ้ำไปเพราะพูดแล้วจะทำให้พระเจ้าเสียพระทัย บางเรื่องไม่ควรจะคิดด้วยซ้ำถ้าคิดไปแล้วจะทำให้พระองค์ ต้อง เสียพระทัยด้วยเหมือนกัน ทุกอย่างนะครับเริ่มจากใจหมด มาดูต่อไปในข้อที่ ห้าบอกว่า พระเจ้าทรงเป็นองค์ผู้ที่ข้าพเจ้าเลือก พระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ ในตอนนี้นะครับน่าสนใจก็คือ คำพูดที่บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นองค์ที่ข้าพเจ้าเลือก แปลตรงตัวในตอนนี้ก็คือพระยะโฮวาทรงเป็นส่วนแบ่งมรดก และเป็นถ้วยของข้าพเจ้า ในความหมายนี้ก็คือพระองค์ทรงเป็นมรดกอันประเสริฐที่สุดและเป็นพระพรที่สุด ในชีวิตของผู้ที่ ได้ เลือกที่จะติดตามพระองค์ เพราะการที่เราติดตามพระเจ้านะครับมันจะมีมรดกฝ่ายวิญญาณอยู่ด้วย พระองค์มีส่วนแบ่ง ในสมัยนั้นก็เปรียบเสมือนกับอิสราเอล ที่มีส่วนแบ่งคือที่ดิน ของเผ่าต่างๆ และที่เป็นมรดกยิ่งใหญ่ที่สุดคือ พระเจ้าเองเป็นมรดก ที่ท่านจะ รักษามรดกนี้ อยู่กับพระองค์ตลอดไปชั่วนิรันดร์ วันนี้ขอให้เรามั่นใจนะครับว่ามรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพระเจ้าทรงเป็นมรดกในชีวิตของท่าน มีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคำว่า ส่วนมรดก ในพระคัมภีร์ฉบับ เอ็น ไอ วี หรืออมตะธรรมเนี่ย ใช้คำว่าจอก ทำไมถึงใช้ คำว่าจอก เพราะด้วยเหตุผลก็คือ เมื่อเจ้าบ้าน มีแขกมา เจ้าบ้านก็จะเอาจอกน้ำให้ดื่ม ให้สดชื่น ก็เช่นเดียวกันนะครับ คือมรดก จอกแห่งความชอบธรรม จอกแห่งความปิติยินดี เหมือนกับเจ้าบ้านพระเจ้าเป็นเจ้าบ้านเนี่ย พระองค์ก็จะให้เราได้ดื่ม จอกแห่งความยินดีเข้าไป และคำพูดคำว่า มรดกนี้อีกก็มีความหมายอีกความหมายหนึ่งนะครับ คือส่วนแบ่งที่ดินในคานาอันให้แก่อิสราเอลสิบสองเผ่า พี่น้องดูได้จากกันดารวิถีบทที่ยี่สิบหกข้อที่ห้าสิบห้าและห้าสิบหก แต่ยกเว้นเผ่าเดียวที่จะไม่ได้นะครับก็คือเผ่าเลวีเพราะเขาต้องปฏิบัติในวิหารแล้วก็รับ สิบลด สิบชักหนึ่งจากเผ่าต่างๆแล้วนะครับเขาจึงไม่มีที่ดินดูได้จากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบข้อแปดจนถึงข้อที่เก้า โดยนี้เองในข้อที่หกจึงขยายข้อที่ห้าที่บอกว่า เขตแดนของข้าพเจ้าเป็นที่ร่มรื่น เออข้าพเจ้ามีมรดกที่ดี เขามีมรดกทั้งมี ที่ดินแล้วก็มีพระเจ้าตลอดไปนะครับ ข้อที่เจ็ดบอกว่าข้าพเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้า ดังนั้นคำปรึกษาของพระเจ้านะครับก็มาจากหลายทางเสียงที่พระเจ้าตรัส กฎบัญญัติของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าที่เราอ่าน ถ้าเราจะรู้คำปรึกษาของพระเจ้าเป็นอย่างไรแม่นยำอย่างไรท่านต้องอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐาน เออในเวลากลางคืน จิตใจข้าพเจ้า เตือนสอนข้าพเจ้า ในตอนนี้กำลังจะบอกว่า ทำไมต้องเป็นกลางคืนครับก็เพราะว่าในเวลากลางคืนเป็นเวลาที่เงียบสงบ ดาวิดกำลังจะบอกว่าพระเจ้าได้ทรงเตือนสอนเขา ผ่านทางมโนธรรม ก็เหมือนกับเราอยู่เงียบๆกับพระเจ้านะครับ พระองค์ก็จะตรัสกับเราผ่านทางมโนธรรมผ่านทาง จิตสำนึกของเรา นี่คือ คำปรึกษาของพระเจ้า ที่มาในเวลากลางคืนถ้าเป็นสมัยของเรานะครับเวลาอยู่เงียบๆพระเจ้าจะตรัส ยิงเข้ามาในจิตใจของเราหรือในความคิดของเรา ด้วยนี้เองความหมายตอนนี้กำลังจะบอกว่าถ้าท่านมีเวลาเงียบๆกับพระเจ้า พระองค์จะเตือนสอนและจะเป็นที่ปรึกษา ให้กับเราทั้งหลาย แล้วข้อที่แปด ข้าพเจ้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับ ทางเบื้องขวาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว ในตอนนี้กำลังบอกว่า ชีวิตของดาวิดนั้นถามว่ามีอุปสรรคไหมมีมีปัญหาไหมมีมีคนไล่ฆ่าตลอดเลยนะครับก็คือพ่อตาตัวเอง แต่ดาวิดไม่ได้ไปมองที่ พ่อตาที่ไล่ฆ่าแต่ดาวิดไปมองที่พระเจ้าที่อยู่ต่อหน้า ศัตรูอยู่ต่อหน้าเราปัญหาอยู่ต่อหน้าเราอยู่ที่ว่าเราจะมอง เรื่องอะไร ถ้าเรามองที่พระเจ้า เราก็จะสงบและมั่นคงแต่ถ้าเรามองที่ปัญหา เราก็จะ หวั่นไหวและไม่มีความสุข ด้วยเหตุนี้เองผู้เขียนสดุดีจึงบอกว่า เขา ให้พระเจ้าอยู่ต่อหน้าและพระองค์ประทับเบื้องขวาของข้าพเจ้า คนยิวนี่ขวามือซ้ายมือมีความหมายนะครับซ้ายมือคือการเล้าโลมใจ ขวามือคือสิทธิอำนาจ ดาวิดกำลังจะบอกว่าพระเจ้าอยู่ที่ขวามือของเขาคือพระเจ้ามีสิทธิอำนาจเด็ดขาดในชีวิตของเขาซึ่งไม่ใช่มนุษย์ ด้วยนี้เองท่านต้องวางใจในพระเจ้า มนุษย์อาจจะมีแผนการ ในชีวิตมนุษย์นี่นะครับมีเรื่องหนึ่งที่เราเดาไม่ได้อยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือน้ำพระทัยพระเจ้า เลยต้องฟังเสียงพระเจ้าเรื่องที่สองที่ยากที่สุดและฟังเสียงพระเจ้าไม่ได้ก็คือใจมนุษย์ เพราะว่าพระเจ้าก็ทดสอบใจมนุษย์เหมือนกัน แต่ท่านสามารถที่จะ ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆจากความคิดไม่ดีได้ก็คือให้พระเจ้าอยู่ตรงหน้าและให้พระเจ้าอยู่ที่ขวามือของท่านและท่านจะไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระเจ้าเป็นสิทธิอำนาจ และข้อที่เก้า เหตุฉะนั้นจิตใจข้าพเจ้าจึงยินดี จิตวิญญาณก็ปรีดาเพราะทำไมครับ ก็เพราะว่า เหตุผล ดังต่อไปนี้ ในข้อหนึ่งเพราะดาวิดลี้ภัยในพระเจ้า ข้อที่สองดาวิดรู้ว่าความดีเท่านั้นอยู่ในพระเจ้าเขาได้รับพระคุณไม่ใช่เพราะความดีเขาอยู่ในข้อสอง ในข้อที่สาม ดาวิดรู้ว่า เขาคือวิสุทธิชน ที่จะ ปิติยินดีในพระเจ้าในการช่วยกู้ของพระองค์ในข้อที่สี่ ดาวิดได้เลือกพระเจ้า นี่คือข้อที่สี่ แล้วข้อที่ห้า ดาวิดบอกว่า พระเจ้าเป็นส่วนมรดก ของเขา และในข้อที่เจ็ด ดาวิดได้สรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าดาวิดได้มีเวลาอยู่กับพระเจ้าเงียบๆโดยฟังคำปรึกษาและการเตือน สติจากพระองค์ และในข้อที่แปดดาวิด ตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าและให้พระเจ้าอยู่ที่เบื้องขวาแห่งสิทธิอำนาจเป็นผู้ที่นำชีวิตเขา สรุปในข้อที่เก้าก็คือจิตใจข้าพเจ้าจึงยินดีร่างกายของพระเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยเพราะว่าดาวิดแทบจะมอบทุกส่วนแม้กระทั่งคำพูด คือการเลือก ร่างกาย คือการ เอาตัวมาอยู่ในความสงบของพระเจ้า ทำให้ท่าน มีจิตใจยินดีร่างกายก็มั่นคงว่าจะต้องปลอดภัย แล้วข้อที่สิบ เพราะพระองค์นี่คือส่วนของพระเจ้าแล้วนะครับคือดาวิดทำส่วนของเขาแล้ว ส่วนของพระเจ้าก็คือ พระเจ้าจะไม่มอบ ข้าพระองค์ไว้กับคนตาย คือคนตายนี่สรรเสริญพระเจ้าไม่ได้ คนตายไม่ สามารถที่จะ ได้รับ การสำแดงจากพระเจ้าได้ แต่ว่าดาวิดมั่นใจว่าพระเจ้าจะให้เขารอดจาก ความตาย และให้ธรรมิกชนของพระองค์ ต้องเห็นปากแดนนั้น ในตอนนี้นะครับ คำว่าธรรมิกชนของพระองค์ต้องเห็นปากแดนนั้น ก็คือ ในฉบับ เอ็น ไอ วี ใช้คำว่าผู้ชอบธรรม หรือ ในภาษาฮิบรูนะครับใช้คำว่า ผู้ที่มีความสมบูรณ์ในพระคริสต์ ตอนนี้กำลังจะบอกว่า ผู้ที่ติดตามพระเจ้าผู้ชอบธรรม ผู้ที่มีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า ธรรมิกชนของพระเจ้าจะไม่ต้องไปเห็นปากแดนแห่งความตายนั้นก็คือไม่ต้องไปชิม ลางแห่งความตาย ความตายในภาษาพระคัมภีร์คือการแยกออกจากพระเจ้าก็หมายความว่าผู้ชอบธรรม ผู้มีชีวิตอยู่ในพระคริสต์ไม่ต้องที่จะต้อง ถูกตัดออกจากพระพักตร์ของพระเจ้า ในข้อสิบเอ็ดข้อสุดท้ายก็บอกว่า พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ ดูได้สองตอนนะครับตอนแรก ในข้อที่แปดบอกว่า พระองค์ประทับ ทางขวามือของข้าพเจ้า ในข้อสิบเอ็ดตอนท้ายก็บอกว่าพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลิน มันทำให้น่าคิดนะครับ ในข้อที่แปด พระหัตถ์ขวาเล็งถึงสิทธิอำนาจฤทธิอำนาจแต่ในปลายข้อสิบเอ็ดได้เล็งถึงความเพลิดเพลินใจความสุขดังนั้นก็เป็นไปได้ว่า ชีวิตของเรานั้น เมื่อเรา มีพระเจ้า เป็นผู้ที่อยู่เคียงข้าง เราจะมีทั้งความปิติยินดี เพลิดเพลิน เห็นพระพรเห็นการทรงนำเห็นการสำแดงที่มาจากพระเจ้าและ สิทธิอำนาจของพระเจ้าในการนำชีวิตของเรานั้นก็ไปสู่ลิขิตของพระองค์ วันนี้จึงอยากจะหนุนใจนะครับว่า ขอให้พระเจ้า อยู่ที่ขวามือของท่าน ส่วนใหญ่คนเราจะถนัดมือขวา แล้วก็ให้มือขวากระทำการสำคัญสำคัญ ก็คือให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ อยู่ ที่ หลักแห่งชีวิตที่สำคัญที่สุดในชีวิต ก็จึงอยากจะหนุนใจในวันนี้นะครับ